เจ๊ลั้งชวนชิมไปเข้าไปเลย เกียวครับ ว้าว มีบรรยากาศว้าวอันนี้เป็นอย่างพูลวิลล่าเลย มีสระว่ายน้ำด้วย แต่เราเป็นห้องนะครับ ว้าวสระว่ายน้ำ บรรยากาศยามเย็นครับว้าว เชอรี่ กั้งเหรอ
เอาน้ำลายไหล
เฮ้ย ว้าวกั้งครับ กั้ง อ่ะ
พี่ไม่กินเหรอให้หนูกินทั้งหัวเลยนะ
<laughs> เรากินตัว พี่กินตัว นี่ครับ นี่เขาเรียกการละเล่นอะไรผมไม่รู้นะครับแต่น่าจะเซิร์ฟ ใช้ลมเลยครับ ว้าว
บรรทุกเรือ
อ๋อนี่นะครับ
เจริญเออว่ะ
ใช่
เออหาด
ชายหาดแหลมเจริญครับ ในวันที่มา เที่ยวระยอง
ที่
ฮิ
ทุเรียนนะ
ว้าวทุเรียน
ไม่อยาก
นี่ครับชายหาด หาดแหลมเจริญ ผมโยโย่ครับกระต่ายแสบมากับเชอรี่ วันนี้เราจะมา เที่ยวระยองกันครับเชอรี่นัดกับเพื่อนไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เขาอยู่บางเพเนาะแต่นี่เราอยู่
ไม่รู้ว่าคือชายหาดอะไรแต่ว่า
ตรง
ห่างจากนี้ไปประมาณ38 นาที
ได้นี่เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนครับไป ว้าวนี่อะไรเนี่ยตลาดประมงอะไรอะเรือ
ตลาดประมงเรือเล็ก
เล็กเก้ายอดอ่ะนี่ ครับบรรยากาศ
รู้ได้ไง
รู้เลยเห็นมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
เดี๋ยวเรามาวัดนี้ก็ได้นี่วัดนี้ก็ได้เนาะใกล้
ว้าว สะพานอะไรอ่ะ
ๆสะพานเฉลิมชัย
สะพานเฉลิมชัยครับ ป่าชายเลนเลยอ่ะ
เลี้ยวขวา
มือหลวงพ่อขาว เนี่ย
หลวงพ่อ
วัดโชค
อ๋อเป็นวัดที่ข้ามเข้าไปอ่ะ
อืมใช่
ไป
นี่ไง เย็นตาโฟทะเล อ๋อมีสองร้านติดกันเนี่ย นี่ไงนี่นี่นี่
เจล้างเหรอ
นี่นี่ นี่เจ๊ลังนี่เจ๊ลังเจ๊ลังเนี่ยนี่
เจอแล้วใช่ปะ โอเค
อาทิตย์อะไรอ่ะสตาร์
มา
เขาไปตลาดอ่ะนะ
ตลาดเก่าแก่อะ
ใช่ครับ
เป็นย่านใจกลางเมือง
เจ๊ลังชวนชิมปะเข้าไปเลย
เส้นใหญ่เย็นตาโฟ
อ๋ออ่ะแล้วชี้ไหมไก่ตุ๋น ชี้แต่ไม่สั่งนี่ครับเมนูเลย
พี่คะเพิ่มขาไข่
อ๋อ เลยมากินในร้านแล้วเชอรี่อยากกินเหรอ เส้นใหญ่เชอรี่ เขียวครับ ว้าว เออนี่มากินกับเชอรี่เชอรี่กินหมดนะชามใหญ่มาก ดูดิ
ก็พี่บอกว่าเดี๋ยวถ่ายเส้น
กาแฟโอ่ง เชอรี่ กาแฟโอ่ง กินเสร็จแล้วครับนะทีนี้ก็หมดไปเท่าไหร่190นะนี่โอเค กาแฟโบราณโอเคครับ ไปเดี๋ยวขึ้นรถกัน นี่นะฮะ ว้าวนี่ครับบรรยากาศบ้านนี่ซ้ายมือก็เหมือน บ้านสวัสดิการ นี่ ขวามือ นี่ห้าง หาดสวนสนครับ ประมงเลย มันต้องมาตอนเช้าๆเนี่ย ถ้าเช้าๆจะเยอะอุ้ยแต่ก็มีขายเนี่ย ให้เขาทำได้เลยปลาเปิด
ใช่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 
เนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเขาลงพอดีเนี่ยเขาได้จอดที่เราแย่งเนี่ย
แล้วเราไปข้างหลังเลยปะ เราไป
นี่มีอีกล็อกหนึ่งพี่
ว้าวนี่เข้ามาแล้วครับ มีบรรยากาศว้าวนี่เป็นอย่างพูวิลล่าเลย มีสระว่ายน้ำด้วย แต่เราเป็นห้องนะครับ ว้าวสระว่ายน้ำ นี่เรามาจอดรถด้านหลังครับเลยต้องเดินมาด้านหน้ามาเช็คอิน นี่ครับบรรยากาศ ครับเช็คอินครับ ไปห้องพักกันครับ สวยงาม นี่ครับโอ้โหโซนนี้น่านั่งมากเลย น่านั่งมากเลยอันเนี้ย ไปกันที่พักเรา ไม่ใกล้ไม่ไกล แค่นี้เองเชอได้หมายเลขอะไร115นะโอเคนี่เองถึงละ115
อีกด้านเหรอ
ไปว้าว
ไม่เคยเปิดห้องได้
สวยงาม
คือเขามีไดให้หนูดีหรือว่า
น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ก็ห้องน้ำเหรอ ว้าว เก๋กูสไลเดอร์ นี่ครับ เป็นโทนสีขาวกันเลย หลังนี้เท่าไหร่นะเชอรี่
2,000
นี่ครับ
2,200
บรรยากาศ ว้าวมีที่นั่งห้องระเบียง ว้าวนี่ครับ นี่ ตู้เย็นนี่ครับว้าวมุมนี้น่ารักเลย
มีอะไรให้ไหมในตู้เย็น
อะ
ในตู้เย็นมีอะไรให้ไหม
ตู้เย็นมีอะไรมีน้ำ2 ขวดครับ นี่ มีกาแฟยามเช้า อันนี้ครับเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันครับไป นี่ครับบรรยากาศดีไหม โอเคปะนี่เปลี่ยนชุดแล้วครับเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับนี่เลยสวยงาม ว้ายอยู่ไอ้เคเลยไปดูบอลได้นะครับ ไปเหรอ
ไปอยู่พักหนึ่ง
เอาเด็กผีเหรอ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นครับ ว้าวลมเย็นครับบอกเลย ครับบรรยากาศครับ หาดสวนสน ครับ เย็นมากเลยอ่ะ อะไรนะมีแต่อะไรมีแต่หอย นี่ครับบรรยากาศเป็นยังไง หาดสวนสนครับ นี่ก็กินดีเล่นในสระแล้วตอนนี้ก็ออกมานี่ครับ ออกมาชายทะเลแล้วนี่เลยส่วนตรงนู้นนะครับทีนี้พี่ก็บอกว่า ตรงนู้นก็เป็นเกาะเสม็ดนะครับ เสร็จทุกลายจริงเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็เป็นอุทยานชาติอะไรสักอย่างหนึ่งทีนี้เขาบอกมาลืมอีกละ ส่วนเนี้ยเด็กๆครับก็เล่นกันนะครับ นี่ก็ร้านค้าครับออกมาก็มีร้านค้าครับเป็นสิบสิบร้านเลยกว่ามือ นี่ส่วน นี่อีกฝั่งหนึ่งก็ เป็นอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นครับเดี๋ยวค่อยไปดูกัน นี่ครับเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วก็โอเคไปครับ นี่มุมนั่ง นี่อีกมุมนะครับมุมเด็กครับ ส่วนด้านนี้ก็มุมเด็กครับ ว้าว บรรยากาศยามเย็นครับว้าว บรรยากาศครับยามเย็น เหมือนเดิมครับนู่นก็เกาะ เสม็ดครับ นู่นก็อุทยานชาติเหมือนเดิม ส่วนนี้ก็ ศาลนะครับ บรรยากาศดีมาก เมนูปลาครับว้าวปลา
สูงมาก หนูก็ไม่เคย
พี่ก็ไม่ทาน
หายแว่นออก ชื่อร้านอะไรวะ ภาษาอังกฤษ
วิวยามค่ำคืน สวยงามมากครับบอกเลย สวยนะ ไป เข้าห้องกันดีกว่า เช้าวันใหม่ไปครับเดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากันไป้า ซุปไข่เลยอ่ะนี่ข้าวต้มหมูเหรอ หมูชั่วโมงเหรอ
ใช้หมูสามชั้นนะ
เออใช่ เป็นไง เช้าเลยนี่บรรยากาศ กับร้านทุเรียน ดูสิ นางผู้อยากกินทุเรียน ไม่ให้กินในรถ <laughs> น่าสงสาร ต้องไปกินข้างนอกรถ3 ลูกจะหมดไหมเนี่ย โอ้โห หวยเข้ามา นี่ครับ หาดบ้าน ไม่ใช่หาดสวนสน ว้าวนี่ครับบรรยากาศทะเล ลมแรงดีมาก ดูชายทะเลครับณเช้าวันใหม่ ลมแรงดีมาก ดีครับทะเลสวนสน เดินกระสานนะครับ เมื่อวานเราไปกิน ร้านอาหารมาตรงนู้นแล้วส่วนนี้ก็นะครับชายหาดหาดสวนสน นะครับอันนี้ช่วง เช้านะครับก่อน ช่วงเที่ยงนี่ก็น้ำลงครับลงไปเลยไกลเลย นี่ชายหาดสวนสน ว้าวนู่นครับ มีคนเล่นอะไรอ่ะ มีคนเล่นด้วยครับ นี่ก็วันศุกร์ราคาวันศุกร์เลยเข้าภาษานะ นี่ครับ นางอยากกินทุเรียน เลยซื้อจากรถตรงนี้หน้าที่พักครับนี่ครับบรรยากาศ เย็นครับตอนนี้ช่วง เที่ยงเราออกมาละนี่ทะเลเป็นไงครับ ก็เหมือนเดิมครับเกาะเสม็ดนี่เป็นไงครับบรรยากาศ เดี๋ยวเรากลับกันครับเดี๋ยวไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกัน สวยเนอะ ดูดิ แวะข้างทางเลยครับแวะมาถ่าย คลิปบรรยากาศ นี่ครับ นี่ บรรยากาศครับอันนี้เราจะวิ่งเข้าไปบ้างเพครับ กลับแล้ว ก็ได้ไปแวะถ่ายบรรยากาศหน่อย ริมเขื่อนเขาก็จะมีมานั่งตั้งแคมปิ้งครับนั่งกันริมทะเล ช่วงวันหยุด นี่ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นทุ่นนะครับให้เล่นน้ำ นี่ก็ขัวฉิน นู่นก็น่าจะเป็นบ้านเพนู่นเลยก็พัทยา เราก็เข้าสู่บ้านเพ สิ้นสุดแขวงการทางระยอง มาในบ้านเพละ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวกั้งขวามือเลี้ยวเข้าไปเนี่ยมีที่จอดไหม
อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
ไม่จอดละ
ถ้าไม่มีต้องจอดข้างหน้าเหรอก็ต้องจอดข้างในอ่ะ
เหรอ
ที่จอดสำหรับ
กั้งบางเพ ปะ ที่จอดนี่ กั้ง กั้ง ปะ ก๋วยเตี๋ยวกั้งครับ นี่เมนูด้วย ก๋วยเตี๋ยวกั้ง ว้าว ว้าวนี่มันของเด็กนะเนี่ย นี่ต้มยำนี่ต้มยำนี่ต้มยำ นี่กั้งดองเลยนะ
ใช่
กั้งเหรอ
ก็น้ำลายไหล
นี่ ว้าวกั้งครับ
ขอซดน้ำร้อนๆก่อน
กั้ง อ่ะ
พี่ไม่กินเหรอให้หนูกินทั้งหัวเลยนะ
<laughs> เรากินดูอะไร เกี๊ยวเขาหน้าขึ้นชื่อนะเนี่ยเกี๊ยวปลาแต่ในต้มยำของเราก็นะ
นี่ต้ม
อันนี้ของเด็กๆเลยเนี่ยไม่ปรุงเลยเนี่ยไม่ปรุงเลยนะเราผมก็กินเกาเหลาครับ
ไม่ปรุง
นี่เลย ช่วงนี้งดเส้นอยู่ ต้มยำน้ำข้นครับ แต่อันนี้ทะเล ดูดังจุ๊บ <laughs> หรือ อันนี้อะไรกั้งอะไรนะ
ข้างดอง
กั้งดองนะ
กุ้งแช่น้ำปลา
ใช่ปะที่เลยครับ
แต่สำหรับหนู
ลองเข้าไปดู
จะไปซื้อทุเรียนนั้นนะ
นี่ตลาด
ในนี้เหรอ ออกแล้วอ่ะ นี่จะมีที่จอดหรือไหมเนี่ย
ไม่รู้
เนี่ยเหรอตลาดบ้านเพ
ข้างหน้าน่ะ อันนี้ปลาหมึกอะนะอันนี้เหรออันนี้เอ็นหอยเหรอ
ไม่ใช่ปากไม่จ้ะ
อ๋อปากหมึกมีเหลือปะปากหมึกไม่มีนะ
มีแร่หมด
นั้นเอาไข่ก็ได้ครับมาเอามาสองไม้พอผมจะมากินได้เนี่ยเอ็นหอย นะครับจอดหอยมันต้องมีเป็นช่วงเวลาอ๋อนี่น้ำมันขุ่นมันก็จะไม่มีเหรอ
จ้า
นะมันจะมีช่วงเดือนอะไรนะ
สิ่งเนี่ยมันก็มีใน
เดี๋ยวก็มีอ๋อมันแค่ไม่มีแค่ช่วงนี้
มีทุกวันนั่นแหละยังชัด
อ๋อมีทุกวันแต่วันนี้ไม่มี
เออ
จบเลยได้กินปลาหมึกแทน <laughs> เนี่ย
กินนี่ไปก่อน
ตลาดบ้านเพนะตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเขาให้เลี้ยวซ้ายอะตลาด
เรื่องเหรอ
มีที่จอดแล้วเนี่ยจอดรถด้านใน
ร้านจอดห้องน้ำ
ให้ของน้อง
นี่ มาดูของฝากครับเนี่ยปลาอินทรีเนี่ย
มีแต่ปลาอยู่นี่
อินทรี
ตัวใหญ่ๆมากใครจะกินหมด
อยากจะกินอ่ะหอยเนี่ย
อันนี้คือแมงกะพรุนเหรอ
อันนี้แม่
อ๋อปลาริวกิว
อันนี้เอ็นใช่ไหมครับ
เอา
เนี่ยแหละที่อยากจะกินเอ็นหอยอ่ะใช่ป่ะครับน้อง นี่มันคือเอ็นหอยอะไรอ่ะ
เป็นหอยจอบหอยจอบ
มาแล้วเชอรี่เอ็นหอยแล้ว ลองดู รสนะเป็นไง นะ กึกกึก ตลาด100 ปี ที่เรามาจากตรงนี้ ว้าว ของบ้านเลย นทุเรียนทอดครับ เห็นนะที่จะซื้อนะปลาหมึกกระตอย
ใช่
นี่อย่าทิ้งเนี่ยเอาจิ้มเลย
จิ้มได้กินได้เลยเหรอคะมันสุก
อร่อยมากใช่
ได้เลยครับ ช็อปเลยช็อปของฝาก นี่ครับปลาหมึกครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าหนูเคยพี่ซื้อฝากร้านเนี้ย
ไหนอะ ไหนนี่เหรอ ถ้ากินกินเลย อันนี้อะไรนะของทุเรียนอะไรนะ
ทุเรียนทอดร้านเนี้ยหนูเป็นคนไม่ชอบกินทุเรียนทอดเลย
อะจริงเหรอ
จริงแต่ว่าพี่เขาแนะนำเขาซื้อไปฝาก
นี่ทุเรียนทอดครับ ไป ยิ้ว
เขา
โอเค ครับผมเป็นคนไม่กินแต่ทุเรียนแต่กินทุเรียนทอด
อืม นะ
ก็ได้อยู่ ได้พอได้อยู่โอเคครับครั้งแรกของการกินทุเรียนแต่ทุเรียนทอดนะเพราะทุเรียนเด็กผมไม่เพราะทุเรียนสุกผมไม่กินโอเคนี่ได้แล้วครับ นี่ครับ ว้าวนี่ตลาด100 ปีเหรอ ตลาด100 ปีบ้านเพ ซื้อห่อหมกครับห่อหมกย่างเหรอป้าจิ๋วเหรอบ้านเพไหน
ห่อละยี่อะไร20ห่อแค่เนี้ยห่อละ 20 อืม
นี่20เหรอ อ๋อนี่ไปซีเนาะ
ใช่
อันนี้ไปซีนะครับ มาแล้วนี่
นี่ไงฉันเขียนแล้วไป
กินวันหน้านะ ได้มาแล้วได้อีกแล้ว นี่อยู่ตรงข้ามเลยตลาดสินค้าครบวงจรเลยเนาะ เทศบาลบ้านเพอปะ กลับก่อน อ๋อเนี่ยเหรอ
ไม่รู้สิตอนเรานอนไม่
เนี่ยผลไม้ ผง
ตอนนี้ไม่
นี่นะ ชายทะเลตรงไปแหลมเจริญตรงไปอ่ะ
เอองั้นมันตรงไป
ตรงไป เฮ้ยต้นไม้ตรงนี้ต้นใหญ่นะแก้กูเนี่ยดูดิ
อเมซอนด้วย
ใช่วิก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
อยากอีกแล้ว
เชอรี่นี่ก๋วยเตี๋ยวปลา ต้มยำครับ เรืออะไรอ่ะเรือสินค้าเชอรี่ดูดิ
เยอะๆเหรอ
น่าดูดิเห็นปะเรือลำใหญ่ๆอ่ะ เรือมันไม่เล็กอ่ะ ดูดิ
เชอเชอซีฟู้ด
ว้าว
เชอเชอซีฟู้ดที่หนูบอกอะ
เหรอเราเคยมาเหรอ
ผ่าน
เนี่ยเหมือนหมู่บ้านชาวประมงเลยนะ
อืม
ดูดิประมงชายฝั่งกันเลย
หนูเดินมาถึงตรงไหนซื้อของฝากอะวันเนี้ย
คนเยอะมากเลยอันนี้แหลมเลยนะ
แหลมเจริญหาดแหลมเจริญ
แหลมเจริญครับคนเยอะมากเลย
เยอะแบบโอ้โห
วันหยุด มาแวะฟาร์ม ใช่เลย ร้านเขาบรรยากาศแนวมากเลยนะน้องนะ นะทุกร้านเลย เลือกนั่งเลยเชอรี่ ตรงไหนดี เอาร่มๆเอาเลยนะ เนี่ยครับ มา นั่งเล่นครับ แหลมเฉลิม ว้าวนู่นเลยวิว นี่ก็ชายฝั่งครับนู่นก็เรือ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับสวยงามเป็นบรรยากาศที่น่านั่งมากครับแนวมาก อยู่ตัวเมืองระยองเลย
อันนี้
โต๊ะพี่จะพังวะเนี่ย
นี่ไซส์อะไรอ่ะ
กลัวพังอะ
เอ้ไซส์น้ำหนักเขาดีอยู่
โอเค อันนี้ก็มาร้านชื่อร้านอะไรรู้ไหม
นั่นน่ะ
อ่านดิ
อะไรอีสมาเหรอ
อ่านลำบากนี่ครับมาละ มาแวะกินนะเชอรี่สั่งอะไรไป
อเมริกาโน่น้ำส้ม
ส่วนผมก็ชาไทยครับผมไปกินกาแฟ จะพังว่าไม่รู้ไม่น่าจะพังนะ
ก็เดี๋ยวก็ลงเพจกัน
อายเขา ร้านอะไรอ่ะอ่านดิเชอรี่
E A
ไอ้ ดูดิ ว้าว
เห็นภาพเหรอ
เฟี้ยวเลยอ่ะ เห็นได้นี่ไง เฟี้ยวเลยอ่ะ
โอ้โห
ว้าวเอ๋ยเจ๋งนะ
เฮ้ยลุกได้ไหมไม่ได้
นี่ครับ นี่เขาเรียกการละเล่นอะไรผมไม่รู้นะครับแต่น่าจะเซิร์ฟ ใช้ลมเลยครับ ว้าว เฟี้ยวมาก อยากรู้จริงๆเลยตอนลงเนี่ยเขาจะลงกันยังไง โอ้ มากันแล้วมาอีกแล้ว อันนี้ครับ อีกคนหนึ่งครับเล่น ชนแก้วเป็นไงโอเคปะ ร้านนี้เขาชื่ออะไรร้านเอิร์ธเชอรี่ถามละใช่ปะ
อ๋อ เออ on the beach
ชาไทยครับเชอรี่อ่ะ
อเมริกาโน่น้ำส้ม
โอ้ยอีกแล้วขนมปังปิ้ง
ใช่
ลมเย็นมากเลยนะเชอรี่เนาะ
อืม
ไม่เอาครับ ไปแล้วครับ ลาก่อนระยองฮิ นี่ครับหาดแหลมเจริญไปครับกลับบ้านกันเดี๋ยวเจอกันครับว่าครั้งหน้าผมจะพาไปที่ไหนไป กลับรังสิตกันดีกว่า